นะครับ แต่จริงๆแล้วผมมีติดรถ
ค่ะ
<laughs> ตลอด <laughs> ว่าผมมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่า
เออ
จะพลาดหรือไม่ได้พลาดเท่านั้นเอง
อ๋ออ้าวทีมงานบอกว่าวันนี้ตอนนี้การไลฟ์ทาง
นะ
YouTube นะคะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ
ครับ
เราก็เลยเจอกัน2ช่องทางก่อนนะคะก็คือทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง Twitter นั่นเองนะคะ
ครับ
อ้าวทีมงานบอกว่าล่าสุดเลย YouTube มาแล้วค่ะ <laughs> สรุปว่า3ช่องทางเหมือนเดิมนะ นะคะเข้ามาทางทายรายงานตัวกันได้นะคะอย่าลืมค่ะเข้ามาติดตามชมเรา2คนในช่องทางไหนก็แล้วแต่นะคะเพจ Facebook ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะส่งดาวมาให้กำลังใจกันได้ส่วนใน
ครับ
YouTube Channel ก็เข้าไปกดนะสมัครเป็นสมาชิกกันได้เหมือนกันนะคะเอาล่ะวันนี้นะคะเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของโควิดกันหน่อยละกันเนาะนะคะสรุปกันแบบว่าภาพรวมสั้นๆเลยนะคะเรื่องแรกก็เกี่ยวกับเรื่องของการแถลงสถานการณ์ประจำวันนะคะวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิด
อ่า ครับ
-19 นะคะ756 รายค่ะนะคะก็ส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อในประเทศนะคะเดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยไม่มากนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายนะคะหายเพิ่ม233 รายด้วยกันตอนนี้ประเทศไทยตัวเลขก็พุ่งขึ้นไปถึง 16,221 รายด้วยกันนะคะนะวันนี้มีหลายประเด็นนะที่ทางผู้ช่วยโฆษกสบคมาพูดนะคะก็คือคุณหมออภิสมัยศรีรังสรรค์หรือว่าหมอเบิร์ตนะคะซึ่งหนึ่งในเรื่องที่หลายๆคนรอติดตามก็คือเรื่องของการปกปิดไทม์ไลน์นั่นเองนะคะ นะคะก็บอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดำเนินการตรวจสอบแล้วก็รวมถึงทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่ากรุงเทพมหานครก็ต้องออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็คือเหมือนกับว่าต้องดำเนินการให้ คือเอาง่ายๆว่าให้คนที่ติดตามข่าวสารน่ะเขาให้ได้รับทราบข้อมูลนะว่าสรุปแล้วนะคะมันเป็นการปกปิดไหมนะหรือว่ามันเป็นอย่างไรแต่ว่าเห็นล่าสุดทางกทมเขาออกมา ชี้แจงแล้วใช่ไหมคะล่าสุดเลยอ่ะนะชิด
ว่า
อ้าว <laughs> เห็นทางโฆษกกทมออกมาพูดเมื่อสักครู่นี้ที่นาชิตเปิดอ่ะนะคะเขาก็บอกว่าทางกทมเขาก็ทำตามขั้นตอน
เดี๋ยวนะ ก็เมื่อวานนี้ทาง โฆษกกทมนะฮะได้โพสต์เองนะฮะในหน้า Facebook ส่วนตัว
ค่ะ
นะครับเกี่ยวกับนี่แหละประเด็นเรื่องของการปกปิดไทม์ไลน์อะไรเนี่ย
อืม
นะครับก็ ยืนยันว่าทางกทมจะส่งนะทางเจ้าหน้าที่จาก กรมควบคุมโรคนะฮะ
ค่ะ
ไปติดตามไทม์ไลน์นะของผู้ที่ เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับส่วนคนที่
ค่ะ
เข้าข่ายหรือว่าไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลที่ตามเป็นจริงเนี่ย
อืม
ก็ขู่ว่าจะแจ้งความดำเนินคดีด้วยนะเมื่อวานนี้นะฮะ
ค่ะอันนั้นเมื่อวานแต่ว่าล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะคะ
<coughs> ครับ
ทาง หน้าเพจ Facebook ของทางกรุงเทพมหานครนะคะก็โพสต์นะคะบอกว่ากรุงเทพมหานครยืนยันนะคะเรื่องของการออกไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยชัดเจนแล้วก็เป็นไปตามขั้นตอนนะคะเขาบอกว่าการออกไทม์ไลน์เนี่ยเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนของการสอบสวนโรคและเป็นไปตามกฎหมายก่อนที่จะเปิดเผยต่อสาธารณะนะคะซึ่ง
ครับ อ่า
เขาบอกว่าขั้นตอนเริ่มตั้งแต่เมื่อผู้ป่วยติดเชื้อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยบุคลากรทางการแพทย์เขาก็จะทำการสอบถามประวัติแล้วก็ข้อมูลพื้นที่เสี่ยงที่ผู้ป่วยเคยไปจากนั้นทีมแพทย์หรือพยาบาลเขาก็จะออกใบสอบสวนโรคนะคะเพื่อส่งต่อให้กรมควบคุมโรคนะคะแล้วก็ทางกรุงเทพมหานครได้รับทราบว่าผู้ป่วยเนี่ยติดเชื้อนะภายหลังจากที่ได้รับเอกสารแล้วก็ทราบว่ามีผู้ป่วยติดเชื้อสำนักอนามัยเขาจะไปทำการสอบสวนโรคเพิ่มเพื่อสอบถามรายละเอียดการใช้ชีวิตประจำวันไปไหนทำอะไรบ้างแล้วเขาก็จะเสนอไปที่คณะทำงานซึ่งก็จะมีคณะแพทย์พยาบาลนักกฎหมายร่วมกันเพื่อพิจารณาเผยแพร่ไทม์ไลน์ต่อสาธารณะต่อไป
ครับ
นะทีนี้การที่จะอัปเดตหรือว่าเปลี่ยนแปลงข้อมูลไทม์ไลน์หลังจากที่มีการเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าในช่วงแรกเนี่ยคือที่ไม่สามารถติดต่อกับผู้ป่วยได้เขาก็จะได้รับข้อมูลที่เขาได้รับมาตั้งแต่แรกในการเผยแพร่ไทม์ไลน์ไปก่อนแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการสอบสวนเพิ่มเติมเขาก็จะไปปรับไทม์ไลน์ให้มันมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ คือมันต้องค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็มีขั้นตอน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ที่เป็นแบบนี้ก็บอกว่าก็เพื่ออะไรเพื่อที่จะต้องการก็คือควบคุมโรค
ค่ะ
นะครับคือจุดประสงค์ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการที่จะ ไปให้ถึงว่า ผู้ที่ติดเชื้อรายนั้นๆกไก่ขอไข่เนี่ยนะครับไป
ค่ะ
มีแต่ละจุดเนี่ยวันก่อนที่ติดเชื้อก่อนที่เจอเชื้อหรือว่าเป็นผลเป็นบวกเนี่ย ไปไหนมาไหนบ้างนะครับที่ต้องถามกันแบบนั้นก็เพราะว่าต้องการที่จะ
ค่ะ
ควบคุมโรคนะครับแล้วก็นำไปสู่การ สืบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับนะฮะเพราะงั้นเนี่ยคือถ้าไม่มีสิ่งนี้เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
แล้วเชื้อมันจะไปไหนที่ไหนแล้วใครจะไปรู้ถูกไหม นะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยเราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าคือผู้ติดเชื้อบางรายเนี่ยเขา ก็ยังไม่มั่นใจด้วยซ้ำไปว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันติดเชื้อมาจากจุดไหนนะเพราะว่าในแต่ละวันมันไปกันหลายที่หลายแห่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะงั้นก็เลยมีการตรวจสอบในข้อมูลในส่วนนี้ นะครับจุดประสงค์หลักก็คือก็บอกแล้วนะว่าเพื่อที่จะควบคุมโรคนั่นเองนะ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะนะคะซึ่งต้องบอกเลยว่าเคสของดีเจมะตูมเนี่ยนะคะตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่เขาก็ยังเป็นกังวลนะเพราะเขาบอกว่ามันยังมีผู้สัมผัสเสี่ยงอีกกว่า160รายแล้วอีกเรื่องที่ศบคกังวลก็คือว่าการให้ข้อมูลที่มันไม่ตรงกันหรือการปกปิดข้อมูลเนี่ยมันอาจจะทำให้สับสนได้ นะคะทางผู้ช่วยโฆษกสบคบอกว่าย้ำนะคะว่าการปกปิดหรือการให้ข้อมูลไม่ตรงเนี่ยนะคะก็คือจะมีความผิดทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับหรือว่าจำคุกนะคะ
ครับ
แล้วก็ผู้ที่ไปร่วมงานสังสรรค์สถานที่จัดงานเขาบอกว่ามีความผิดด้วยอันนี้จากเคสของดีเจมะตูมนั่นเอง
ครับ
นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ใช่ไหมที่บอกว่า
อืม
บอยแบนด์ใช่ไหมที่เราอ่านข่าวไปอ่ะที่เขาออกมาเปิดตัวแล้วว่าเป็นเขานะคะแล้วเขาก็ไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งนะคะของคุณมดดำใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ก็หลังจากให้สัมภาษณ์แล้วก็มีดราม่าเกิดขึ้นมากมายต่างๆอีกเรื่องวันเวลาที่เขาบอกว่ามีช่วงนึงที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ออกไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
อา ครับ
แล้วก็วันนี้ก็เห็น นะคุณเปากิ่งการที่เป็นศิลปินนักร้องใช่ไหมคะ
ครับ
ที่เคยดราม่ากับคุณเจนนี่เนี่ยนะก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ใกล้ชิดเพราะว่าเห็นว่าคุณโอ๊ตเนี่ยเขาก็ไปเล่น MV แต่วันนี้ก็มีการแถลงข่าวอะไรออกมาแล้วตามข่าวที่เราได้
อา
ส่วนตัวเปานะคะ
นำเสนอไป
ครับ
คือผลของเปาออกมาแล้วว่าไม่พบโค
ว่าผลตรวจ ไม่ติดนะแต่เดี๋ยว
อืม
วิดนะคะทุก
จะกักตัว 14วันแล้วเดี๋ยวจะไปตรวจอีกรอบนึง
คนแต่เปาก็แบบ
ครับ
เพื่อความสบายใจ
ฮะ
ก็คือง่ายๆอ่ะเป็นคนที่มันอยู่ในกลุ่มที่เชื่อมโยงกันไปหมดเลยตอนเนี้ย
ยังรู้สึกผิดต่อสังคมก็เลยแบบ จะ
ครับ ฮะ
นะคะแต่ละคนก็ค่อยๆออกมา พูดกับสื่อชี้แจงผ่านหน้า Facebook โลกออนไลน์ประมาณนี้แหละ
คือ จะเอาตรงๆนะ
ค่ะ
คือสังคมกดดัน <laughs> นะครับ
ใช่ค่ะ เอาจริงๆนะเรียกว่าคือสังคมแบบลงโทษไปแล้วนะ
คือสังคมก็อยากรู้ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครยังคิดว่าฉันจะยังปิดบังตัวเองอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือเราไม่ได้อยู่แค่คือสังคมมันอยู่หลายสังคมนะฮะ
ดิฉันว่ามันไม่ได้แล้วแหละ ค่ะ
แล้วมันไปได้เชื่อมโยงไปถึงกันได้หมดเลยนะ
ค่ะ
จากที่หนึ่งมันก็ต่อไปอีกที่หนึ่งนะฮะเพราะงั้นในสิ่งเหล่านี้มันก็คือการแสดงตัวออกมานั้นผมว่ามันสิ่งที่ดีแล้วนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็ อย่าเพิ่งไปตำหนิกัน <laughs> นะครับที่เขาออกมาอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ
ในส่วนที่ผิดก็ว่ากันไปนะครับแต่ส่วนที่เขาออกมายอมรับแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องบอกว่ามันสิ่งที่ดีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีทั้งสองมุมนั่นแหละนะฮะเพียงแต่ว่า
ใช่
เราจะไปมองเขาในมุมไหน
ค่ะ
นะครับมุมไหนน้ำหนักไปมุมไหนมากกว่านะผมว่านะครับ
อืม ค่ะแต่ที่สำคัญก็คือว่าอยากให้ทุกคนแหละก็ไม่ใช่แค่ว่าเฉพาะตรงที่เป็นข่าวคือทุกคนก็ควรจะต้องแจ้งไทม์ไลน์
ฮะ
ใช่ไหมคะคือมันดิฉันเชื่อนะว่าบางทีมันอาจจะแบบหลงไปบ้างลืมไปบ้างหรือจำไม่ได้บ้างว่าวันนี้เราไปทำอะไรยังไงแต่ดิฉันว่าส่วนใหญ่เราก็น่าจะพอบอกได้แหละ
ครับ คือ
แต่ว่าไม่ควรปกปิดไง
ฮะ
หรือบอกหรือไม่พูดความจริงแค่นั้นเอง
ครับฮะ
ดิฉันว่าสังคมเขาอาจจะมองแบบนั้นนะ
ครับ ฮะ
นะคะอ่ะนี่ก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดนั่นเองนะคะตอนนี้ทุกคนต้องดูแลตัวเองกันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวแล้วก็ล่าสุดเห็นมีข่าวบอกว่ามีอีกคลัสเตอร์หนึ่งที่อยู่ที่มาจากนะคะผู้ติดเชื้อที่ไปห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านฝั่งธนเห็นบอกว่าอันนี้ก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหลายคนนะคะกำลังตามตัวกันอยู่นะคะเบื้องต้นเนี่ยคลัสเตอร์นี้เห็นบอกว่าเจอผู้ติดเชื้อแล้ว7คนด้วยกัน
ครับ
แต่อีกเป็นร้อยเลยอ่ะเกือบ200เลยอ่ะนะคะที่กำลังตามตัวกันอยู่นะคะ
ครับ
นะคะพูดถึงเรื่องของโควิดแล้วก็เหนื่อยเลย <laughs> การจราจรวันนี้เหนื่อยไหมคะณชิต
ก็พอมีนะฮะแต่ว่านี้ก็
อืม
คือก็ต่างจากเมื่อวาน
ค่ะ
<coughs> ถามว่าต่างตรงไหนคือเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องของอุบัติเหตุนะฮะที่รุนแรงแล้วก็ใช้เวลาในการเคลื่อนย้าย
ค่ะ
แล้วก็ทำให้การจราจรติดขัดบนถนนกาญจนาภิเษกตรงตลาดบีบีบางใหญ่
ค่ะ
วันนี้ ตรงนี้ไม่มีมันต่างตรงนี้ ส่วนเลิกงานก็ปกติเลยนะครับก็ไม่ได้ต่างจาก เมื่อวานนี้หรือวันซืนเท่าไหร่นักนะครับถือว่าปริมาณรถมี มากขึ้นนะครับแต่ก็ ไม่ได้มากจนเกินไปนะครับก็คืออยู่ช่วงของระยะของทุ่มหนึ่งไปทุ่มครึ่งเนี่ยที่ยังคงเหลือปลายนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุใหญ่
อืม ค่ะ
รถเสียที่มันเข้ามาใหม่เนี่ยมันยังไม่มีของเก่าที่สร้างปัญหาก็ยังไม่มีตรงนั้น
ค่ะ
นะครับมันก็เลยทำให้การจราจรเนี่ย ในเย็นวันนี้โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเลิกงานออกมาแล้วก็เดินทางกลับเข้าที่พักนะครับเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็จะมีบ้างบางที่บางเส้นทางนะครับก็ ผมว่าเป็นเส้นเดิมๆนะครับอย่างเช่นรามอินทรากิโล8อันนี้พูดถึงทุกเย็นนะครับ
ค่ะ
2ก็คือตรง แยกนวมินทร์ซิตี้อเวนิวนะครับหรือว่าตรงแยกเสนานิเวศ2ก่อนจะถึงสตรีวิทยา2อันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งงามวงวานก็ที่เก่านะครับหน้าเรือนจำลาดยาวที่จะไปทางพงเพชรแครายนะฮะแจ้งวัฒนะก็เป็นช่วง ไทยวัสดุโรงเรียนคลองเกลือแยกเมืองทองนะเมืองทอง3ที่จะไปทางหน้าเซ็นทรัลอันนี้ก็เป็นมุมเดิมนะครับวิภาวดีรังสิตนะก็เป็นช่วงจากคลังน้ำมันบักนะฮะออกไปทางสายรถไฟดอนเมืองก็ถือว่าเป็นจุดเก่าในช่วงเย็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ส่วนถ้านะครับเป็นทางโซนลาดพร้าวรามคำแหงหรือว่าศรีนครินทร์นะครับก็เป็นมุมของก่อนเข้าแยกบางกะปิ1สั้นๆไม่เยอะนะฮะแล้วก็แยกพรีเมียร์พาราไดซ์ศรีนครินทร์ทั้งสองฝั่งที่ มีชะลอตัวนะครับก็มีท้ายทั้งสองด้านนะศรีนครินทร์นะครับส่วนสุขุมวิท ผมว่า ไม่ติดนะครับมีชะลอตัวตามทางแยกซอยหลักเช่นสุขุมวิท
อืม
26 และก็ตรง เอกมัยวัดท่าทองออกมาทางแยกพระโขนงพระราม4นิดๆนะครับเลยจากนั้นมาก็ถือว่าไปกันได้โดยตลอดยาวไปจนถึง
ค่ะ
สำโรงไปทางแยกเทพรักษ์เนี่ยก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับส่วนพื้นที่รอบในถือว่าดีมาต่อเนื่อง
ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงต้นของที่มีการระบาดของโควิดรอบใหม่นะครับดูดีทีเดียวแต่นะครับก็มีเหมือนกันนะสำหรับวันนี้ก็คือช่วงของพระราม1หน้าโรงพยาบาลตำรวจไปทาง
ค่ะ
BTS สถานีสยาม ก่อนจะถึงทางเข้าสยามพารากอน
อืม
ค่ำนี้ แน่นนะครับค่ำนี้แน่นนะ ช่วงของหน้าสถานีตำรวจนะครับที่จะไปทาง เข้าสยามพารากอนนะทั้งสองฝั่งนะครับ
ค่ะ
ส่วนสีลม และก็สาทรนะครับก็คือเต็มที่เลยถ้าสาทรเนี่ยก็คือตั้งแต่ หน้าโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับก็ถือว่าเป็นจุด เดิมเลยนะครับสาทรซอย13 11สลับอยู่ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเนี่ยท้ายจะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับแต่ถ้ามีอุบัติเหตุปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะค่อนข้างจะอ่อนไหว
อืม
คือติดเร็ว นะครับคือเดิมทีแบบปกติธรรมชาติเลยเนี่ยสุรศักดิ์มเหศักดิ์ศรีลม
อืม
สาทรหน้า โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับท้ายมันจะอยู่ในกรอบประมาณนี้
ค่ะ
ถ้ามีรถเสียรถชนปุ๊บเนี่ยท้ายที่อยู่เท่านี้ มันจะพุ่งเร็ว
อืม
คือขยายพื้นที่เร็วมากนะครับสาทรเนี่ย ที่จะข้ามไปทางฝั่งธนบุรีเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ผมว่าค่อนข้างอ่อนไหวเรื่องของการจราจรติดขัด
อืม ค่ะ
แต่นิดเดียวเนี่ยไปยาว
ถ้ามีอะไรมาแตะใช่ไหมเราไม่ได้ไปแตะ
เร็ว <coughs> ใช่
<laughs> ถ้ามีอะไรมาแตะเส้นทางแถวนั้นเนี่ย
ครับ
คือโหผลกระทบนี่ เยอะเลยนะคะ
ครับ
ค่ะนะคะอ่ะนะคะเดี๋ยวมีจุดอื่นอีกไหมนะหรือว่าเดี๋ยวไปทักทายก่อนไหม
ได้ฮะ ทักทายคุณผู้ฟังนะที่เข้ามา
นี่มีคนเขาบอกว่าอยากให้นาชิตอ่านบ้างอ่ะอยากให้นาชิตอ่านแบบข้อความบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยว ได้ฮะเดี๋ยวสักครู่นะครับผมพยายาม
<laughs> นะคะมารายงานตัวนะคะใครยังไม่ได้ทักทายรายงานตัวกันมาเลยนะคะ
ครับ
นะผ่านทาง FM91 Trafficpro ตอนนี้เราถ่ายทอดสดกันนะคะ
เดี๋ยวนะ ฮะ
3ช่องทางเลย YouTube เพจ Facebook แล้วก็รวมถึง
เอาอยู่ไหนเนี่ย ครับ
Twitter ด้วย ดับเบิลคลิกเลยนะคะอ่ะ
ครับ
มายังคะ
ไลฟ์มาแล้วแต่คอมเมนต์ผมยังไม่มา
<laughs> คุณธรรมรัตน์แวะมาฟังคู่หูจราจรนะคะแล้วก็คุณธรรมรัตน์ก็ส่งดาวมา10ดวงค่ะ
ครับผม
นะคะ
ฮะ
ยังไม่มาเหรอคะ
ยังครับ
<laughs> แล้วก็คุณศิวกรโทนสุวรรณสวัสดีครับพี่หนูนาอากาศดีครับ
ขาวสะอาดอยู่นะฮะ ฮะ
ไม่แน่ใจว่าคุณศิวกรอยู่ไหนนะคะ คุณจิรพรวัดวงศ์สวัสดีค่ะ คุณสะอาดมงคลเกตก็มานะคะคุณประชิดชัยชัยวิสัยนะแฟนตัวยงนะคะแล้วก็ มีคุณมาสเตอร์ PM นะคะคุณคิดถึงที่สุดบอกว่าสวัสดีครับวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยเงียบมากๆนะคะคุณเฉลิมพลแฟนตัวยงก็มานะคะแล้วก็ คุณช้างเพจความบันเทิงสวัสดีทั้งสองท่านและทีมงานทุกๆท่านขอให้คุณพาคุ้มครองขอให้โควิดไปไกลๆจากบ้านเราสักทีเถิดนะคะว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็อยากให้เป็นแบบนั้นแหละ
คือวันนี้นะ พอดีเห็นทาง Facebook นะครับของทางท่านนายกรัฐมนตรีนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้มีการโพสต์นะครับเกี่ยวกับ สถานการณ์โควิดนี่แหละนะฮะ
อืม
ซึ่งนะฮะวันนี้เนี่ยทางท่านนายก เป็นประธานในการประชุมศบคชุดเล็ก
ค่ะ
เป็นโต๊ะเล็กนะฮะก็ มีการ พูดคุยกันนะฮะในเรื่องของการผ่อนคลายสถานการณ์โควิด ในกรอบเบื้องต้นนะครับซึ่งนะฮะประเด็นสำคัญที่จะต้องมีการถกกันในวันพรุ่งนี้เนี่ย เป็นการประชุมของสบคชุดใหญ่
ค่ะ
นะครับในวันพรุ่งนี้คือวันศุกร์เนี่ยนะฮะก็จะมีการคุยในเรื่องของการพิจารณาผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 เช่นนะครับการปรับพื้นที่ประกาศใช้มาตรการควบคุมแล้วก็การผ่อนคลายกิจการหรือกิจกรรมต่างๆในแต่ละระดับพื้นที่ซึ่งจำเป็นต้องพิจารณาร่วมกันอย่างรอบคอบในทุกมิตินะครับก็เป็นวงใหญ่ที่จะคุยกันพรุ่งนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะมี ประเด็นสำคัญนะเกี่ยวกับการมาตรการในการผ่อนคลายนะผมว่านะในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ลองติดตามกันนะครับว่าการประชุมของสบคชุดใหญ่นะครับโดยมีทางท่านนายกเป็นประธานเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับจะมีมาตรการอะไรออกมาบ้างนะครับ
อืม
นะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้หลายจังหวัดทางภาคตะวันออกนะคะสถานการณ์เริ่มดีนะคะ
ครับ
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นทางระยองชลบุรีอะไรแบบนี้นะ
ก็ ยัง คือชลบุรีวันนี้เนี่ยทางจังหวัดนะครับบอกว่า ไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ค่ะ
7 วันติดต่อเนื่อง
อืมค่ะ
นะครับ7วันติดๆนี่คือไม่เจอผู้ติดเชื้อเพิ่มเลยนะครับ7วันต่อเนื่องก็คือ1สัปดาห์พอดีเต็มๆนะครับแต่
ค่ะ
คำว่าไม่ติด7วันเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะหยุดนะครับคือทาง สาธารณสุขจังหวัดของชลบุรีเองเนี่ย ก็ไม่ประมาทนะครับ
ค่ะ
7วันเนี่ยยังให้ความมั่นใจอะไรไม่ได้
เออ
นะก็ยังมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปค้นหาเชิงรุกกันต่อนะครับเดินหน้าหาต่อแม้จะไม่เจอ7วัน
อืม
ก็ยังไม่หยุดทำงานนะ
แต่เป็นสัญญาณที่ดีจังเลยเนาะ
ใช่ก็คือ
คือหมายถึงว่าคือ7วันเนี่ยไม่เจอตัวเลขผู้ป่วยเพิ่ม
ครับ ฮะ
ในขณะเดียวกันก็ส่งนะเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหาเชิงรุก
ครับ
ยิ่งเป็นการสกัดโควิดให้มันหายออกไปจากจังหวัดเนาะ
ใช่ใช่คือผมว่าใน
เออ
หลายๆจังหวัดหรือว่าทุกจังหวัดก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับที่
ค่ะค่ะ
กรณีที่แบบคือไม่ใช่เฉพาะชลบุรี ก็มีจังหวัดที่อื่นก็มีเหมือนกันที่แบบหลายๆวันติดต่อกัน2วัน3วัน5วัน7วันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ
ที่ไม่เจอผู้ติดเชื้อเพิ่มนะครับ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้หยุด แค่นั้นนะครับก็เหมือนชลบุรีลักษณะเดียวกันก็คือมีการ
ค่ะ อืม
ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปค้นหาเชิงรุกในจุดที่ น่าจะมีผู้ติดเชื้ออะ
ค่ะ
ไรแบบนั้นนะฮะก็เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นสัญญาณที่โอเคถ้าไม่เจอคนติดเชื้อหลายวันต่อเนื่องก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็
อืม
ไม่ประมาทนะครับนะฮะก็ยังมีการค้นหาเชิงรุกกันอยู่และก็
ค่ะ
ล่าสุดนะกทมนะครับที่ตลาดที่หนึ่งนะฮะพูดได้ใช่ไหมฮะตลาดนัดสายไหม
ค่ะ อา
49/1 นะครับเจอผู้ค้า
ค่ะ
ที่แผงข้าวมันไก่
อืม
นะครับติดโควิด1รายล่าสุดวันนี้เลยนะฮะ
อืม เบื้องต้นทราบว่าติดมาจากไหนคะ
นะครับ เบื้องต้นไทม์ไลน์นะฮะ ทางเจ้าตัวเนี่ยได้ ให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่สาธารณสุขนะครับทางสายไหมเนี่ยบอกว่า3จุดที่เขาเดินทางนะครับไม่ได้ไปไหนไกลเลยก็คือ1ออกจากบ้านพัก ไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งในย่านสายไหม
ค่ะ
นะ2ไปตลาดวงศกรนะครับซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ลงไปซื้อของเองมีคนลงไปซื้อให้
ค่ะ อืม
3ก็เดินทางมาขายของที่ตลาดนัด สายไหม 49/1 นี่แหละ นะครับจากนั้นก็หลังจากขายของเสร็จก็เก็บข้าวของกลับเข้าบ้าน
อืม ค่ะ
3จุดเท่านั้นเองอันนี้เบื้องต้นนะเพราะว่าการสอบสวนเนี่ยมันยังไม่หมดแค่นั้นนะครับเพราะว่าผลที่ออกมามันเพิ่งปรากฏเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับการสอบสวนโรคข้อเท็จจริงไทม์ไลน์น่าจะมีมากกว่านี้
ค่ะ ค่ะ อืม
แต่เบื้องต้นคือ3จุด ที่ ผู้ติดเชื้อรายนี้ได้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ในเบื้องต้นกันก่อน
หมายถึงว่าเขาไม่รู้ว่าเขาติดมาจากใครเหรอคะแต่เขาไป3จุดนี้แบบนี้เหรอคะหรือหลังจากรู้หรือหลังจากที่เขาป่วยแล้วเขาไป3จุดนี้
คือหลังทราบผลเนี่ยก็คือ ก็มีการถามทำลายในเบื้องต้นนะฮะว่าเฮ้ย
ค่ะ
หลังจากผลว่าเรามีเดินทางไปไหนบ้าง
อ๋อ
ก็มีแค่3ที่ในกรอบเบื้องต้นก่อนนะฮะแต่จะมีรายละเอียดลงไปในแบบย่อยไปแค่ไหนเนี่ยอันนั้นทาง
อา
สาธารณสุขนะครับของทางเขตสายไหมเนี่ยคงได้มีการไปสอบสวนโรคเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็หลายคนก็กังวลใจนะเพราะว่า พอขึ้นชื่อว่าตลาดปุ๊บเนี่ย มันเป็นแหล่งของการซื้อการขาย
ตลาดนัดด้วยใช่ไหมเป็นตลาดนัดนะตลาดนัดสายไหมนะคะ
นะครับที่มี ใช่ตลาดนัดสายไหม 49/1 นะครับคือเป็นพื้นที่ของมีผู้ค้ามาก ผู้ซื้อก็เยอะนะครับ แล้วมันมีเข้าเข้าออกออก
อืม
ตลอดเวลานะครับ
ตอนนี้ก็คือแจ้งปิดตลาดทำความสะอาดฆ่าเชื้อ 3วันนะคะแล้วก็เดี๋ยวหลัง3วันเดี๋ยวมาแจ้งกันต่อว่าจะยังไงต่อนะ
ครับ ใช่
อ่ะนะคะคุณจุลีลักษณ์ทักทายกันนะคะคุณตุลยธรรมให้ดาวมา40ดวงขอบพระคุณมากๆค่ะ
ฮะ อ๋อขอบคุณมากครับ ครับผม
คุณอาทรบอกปวดหัวเลย ฟังเราสองคนแล้วปวดหัวเลยนะเนี่ย <laughs> น้องบิงมาแล้วค่ะนะคะคุณสานิตถามว่าอุโมงค์แยกไฟฉายเนี่ยเมื่อไหร่จะทำต่อละคะรถไฟฟ้าก็เสร็จแล้วนะพอทราบคืบหน้าเรื่องนี้ไหมคะ
ครั้ง มันเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับผมไม่ได้ยังไม่อัปเดตล่าสุดว่า
ค่ะ
คือเท่าที่รู้ คือก่อนหน้านั้นรายกันคือเป็นข้อมูลชุดเก่าก็คือพื้นที่ของการก่อสร้าง อุโมงค์ลอดทางแยกนะครับ กับพื้นที่ของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีอันนั้นมันสีอะไรนะสีม่วงใช่ไหมหรือสีฟ้าใช่ไหมใช่เสร็จแล้วแต่ว่าคือตอม่อของรถไฟฟ้า
แต่เขาเสร็จแล้วไง
และก็โครงสร้างของอุโมงค์เนี่ย
ค่ะ
มันไปขี่กันมันทับซ้อนกัน
อื
<coughs>
ม
มันก็เลยมีหลายสัญญาในการเข้าไปดำเนินการตรงนั้นนะฮะแล้วก็มีเห็นว่ามีการ
อืม อืม
คืนพื้นที่ อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะฮะพื้นที่ในการก่อสร้างตรงนั้นแล้วคงจะช่วยผู้รับเหมาด้วยทางกทมด้วยอะไรหลายๆส่วนนะฮะ มันมีหลายสัญญา
คือก็ไปเนี่ยอันล่าสุดเนี่ยดิฉันหาข่าวให้เลยนะคะคือตอนนี้โอเคมันก็เข้าใจว่าปัญหาเรื่องทับซ้อนอะไรมันคงแก้ไขกันไปแล้วแหละเพราะว่ารถไฟมันก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ฮะ ใช่
ทีนี้เห็นบอกว่าเขาก็เร่งดำเนินการอยู่นะคะจะดำเนินการให้ทันใช้สิ้นปี64ปีนี้ปีอะไรอ่ะก็ปี64ไง
ครับ ก็ปีนี้ก็อีกปีหนึ่งครับ
นี่แต่นี่เพิ่งมกรานะคะเพราะฉะนั้นเอาข่าวล่าสุดนะอันนี้ต้นเดือนธันวาคมที่เป็นข่าวล่าสุดนะคะว่าเดี๋ยวเขาจะเร่งดำเนินการ
อ่า ครับ
เปิดใช้สิ้นปี64มันจะทันไม่ทันยังไงเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันเนาะนะคะ
ก็คือผมก็มีโอกาสผ่านไปนะจรัญสนิทวงศ์สามแยกไฟฉายเดิมเนี่ยนะคือพื้นผิวด้านบนเนี่ยก็คือ
อืม
มันไม่เห็นว่ามีอะไรแล้วนะครับคือรถมันผ่านได้ตรงผ่านได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีเลี้ยวเข้าถนนตัดใหม่ไปก็
ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วไม่ได้มีการกั้น พื้นที่อะไรนะครับยังไม่เห็นตรงนั้นนะ <coughs> เข้าใจว่าด้านล่างนี่น่าจะโอเคแล้วนะครับ
หรอ นะคะ ใครอยู่แถวนั้นก็คืบหน้านะนะคะมีเวลาอีก2นาทีนะคะนะ มีข้อมูลคุณนเรศเกิดน้อยสวัสดีครับพี่ทั้งสองนะคะคุณธรรมรัตน์บอกว่าไปดูทาง Twitter มาด้วยส่งหัวใจสีฟ้าได้อย่างเดียวคุณกุศมานเย็นใจทักทายกันนะคะแล้วก็คุณนเรศก็บอกว่าไม่ค่อยได้ส่งแต่ฟังทางวิทยุจันทร์ถึงศุกร์เลยไม่รู้เป็นอะไร1
หัวใจสีฟ้า
ทุ่มต้องมาฟังตลอดนะคะแล้วก็คุณรณกรมณีรัตน์ก็ส่งดาวมา20ดวงนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เมื่อสักครู่เห็นใน YouTube คุณมนันชัยแวะมาทักทายด้วยนะคะทาง YouTube ค่ะ
ครับ ครับ ครับ
นาชิตมีอะไรปิดท้ายหน่อยไหมคะ
เมื่อกี้ผม มี วันนี้วันพระใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันอาจจะนอกเรื่องนะคุณผู้ฟังครับ
จะให้ธรรมะใช่ไหมหรือยังไงคะ
<laughs>
นาชิตนี่ต้องบอกว่าสายธรรมนะคะคุณผู้ชม ค่ะ
พอดีผมไปแอบไปเห็นภาพนะฮะพระจันทร์สวยนะครับ
เหรอคะ
วันขึ้น15ค่ำวันนี้พระจันทร์เต็มดวงสวยมากนะ
ค่ะหมายถึงนำภาพมาฝากในไลฟ์สดตอนนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ผมไปเห็นส่วนตัวนะครับแต่ผมเห็นส่วนตัวใน
อ้าว
โซเชียลมีเดีย
อ๋อ
นะครับมีคุณผู้ฟังเขาไป
อะไรยังไงคะ
ถ่ายเก็บมานะฮะสวยจริงๆนะครับสวยจริง
เขาส่งมาให้ของเราเหรอ
ๆ ไม่
หรือว่าเขาโพสต์ส่วนตัวของเขาแล้วคุณก็ไปเห็น
อีกที่หนึ่ง ส่วนตัวใช่ใช่
อ๋อ
สวยครับนะฮะ
ค่ะ
สวยสวย
ไม่ใช่นะทำไมนาชิตไม่นำมาฝากคุณผู้ชมเขาล่ะ
ผมก็เพิ่งเห็นไง <laughs> ตรงนี้
<laughs> แล้วคุณก็มานั่งพูดแล้วคุณผู้ชมเขาจะเห็นด้วยไหมเนี่ย
คือคุณผู้ฟังก็กำลังอาจจะยัง มีโอกาสยังอยู่ในพื้นที่ข้างนอกอยู่อะไรประมาณนี้นะฮะอาจจะ
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นให้เก็บภาพนะคะแล้วก็ส่งเข้ามา
มองเห็น
ทางเพจ Facebook ในกล่องข้อความหรือว่าทวีตเข้ามาทาง
15 ค่ำครับ
@FM91 Trafficpro ก็ได้ใช่ไหมคะ
ข้างขึ้นนะพระจันทร์เต็มดวง15ค่ำ
ค่ะ
สวยทีเดียวนะครับ
นะแหมมาพูดแบบนี้นี่หลายๆคนบอกอยากเห็นแล้วอ่ะนะชิดอ่ะโอ้ อ่ะจบไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะแอบไปดูพระจันทร์คืนนี้แล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพักกันครู่หนึ่งนะไปดูพระจันทร์ก่อนเดี๋ยวมาค่ะ